大家好สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอาสุภาษิตมาฝากอีกนะคะสองสุภาษิตใน Lesson 11 chapter 3 นะคะ วันนี้มาฟังกันนะคะ สุภาษิตในวันนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า คลังแห่งความฉลาดมักจะเต็มไปด้วยสุภาษิต ภาษาไทยนะ คลังแห่งความฉลาดมักจะเต็มไปด้วยสุภาษิตแล้วภาษาจีนเขาจะพูดใช้คำพูดที่พูดว่า 智慧的仓库里智慧的仓库里储满箴言，智慧的仓库里储满箴言แปลว่า แปลให้ฟังอีกครั้งนะคะ คลังแห่งความฉลาดมักจะเต็มไปด้วยสุภาษิต ภาษาจีนอ่านให้ฟังอีกครั้งไป智慧的仓库智慧的仓库里智慧的仓库里储满箴言ภาษาอังกฤษของสุภาษิตนี้เขาจะต้องพูดว่า The storehouse of wisdom is stocked with proverbs นี่นะ The storehouse of wisdom is อะไรนะ stock with proverb ใช่ไหมภาษาจีนก็อ่านไปแล้วนะว่า智慧的仓库里储满箴言อ่านให้ฟังอีกครั้ง แปลว่าคลังแห่งความฉลาดมักจะเต็มไปด้วยสุภาษิตสุภาษิตก็คือคำนี้แหละ箴言เนี่ยแปลว่าสุภาษิตเต็มไปด้วยก็คือชู่หมันคลังแห่งความฉลาด ตรงเนี้ยตรงคำว่าช้างคู่แปลว่าคลังส่วนความฉลาดก็คือคำว่าจือหุยจือหุยนะประโยคต่อมาของสุภาษิตเขาได้กล่าวไว้ว่า มีสิ่งดีเพียงหนึ่ง นั่นคือความรู้ และมีสิ่งเลวเพียงหนึ่ง นั่นคือความโง่เขลา ภาษาจีนจะพูดว่า最有益的是知识，最有害的是无知ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ最有益的是知识，最有害的是无知ฟังรู้เรื่องใช่ไหม อีกครั้งหนึ่งนะ最有益的是知识，最有害的是无知ภาษาไทยแปลให้ฟังครั้งหนึ่งนะคะว่า มีสิ่งดีเพียงหนึ่ง นั่นคือความรู้ และมีสิ่งเลวเพียงหนึ่ง นั่นคือความโง่เขลา ภาษาอังกฤษของสุภาษิตนี้ได้ใช้คำว่า There is only one good, that is knowledge. There is only one evil, that is ignorance. ก็วันนี้ก็เอามาฝากสองประโยคของสุภาษิตนะคะอ่ะอ่านก่อนถึง 最有益的是知识，最有益的是知识，最有害的是无知แปลว่า มีสิ่งดีเพียงหนึ่ง นั่นคือความรู้ และมีสิ่งเลวเพียงหนึ่ง นั่นคือความโง่เขลาภาษาอังกฤษก็คือ There is only one good, that is knowledge. There is only one evil, that is ignorance. น่าจบแล้วนะคะสำหรับสุภาษิตในวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาสุภาษิตมาฝากใหม่อีกสองประโยคเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะไปเที่ยวบ๊ายบาย。